พี่ควานเอาโซ่ออกนะครับ ทนหน่อยนะลูก มันน่าเบื่อจริงๆโซ่เนี่ย ทนหน่อยนะครับ
มาตู้
มาตูลูกจะมาพากลับบ้านนะคะ
มา เนี่ยฮะได้
จะมาพามาตูกลับเมืองไทยลูก ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ได้ มาตูจะได้กลับเมืองไทยแล้วนะมะรืนนี้นะลูก กลับเมืองไทยนะครับ นะครับ มาตูกลับเมืองไทยนะลูกนะกลับเมืองไทยไปให้คุณหมอรักษานะคะ
เพราะแต่ก่อนไม่รอฮะ
ไม่อยาก ต้องทน มาทูตอนนี้นะคะ ในสุดเวลาที่รอคอยตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วมาถึงวันนี้เนี่ย คนไทยก็ ให้กำลังใจมากนะคะส่งกำลังใจมาช่วยพ่อพลายให้พ่อพลายไม่ตื่นตระหนกในการเดินทางนะคะเพื่อให้ถึงเชียงใหม่แล้วเลยไปลำปางได้อย่างสวัสดิภาพในวันที่2กรกฎาคมนะคะโดยส่วนตัวเชื่อว่าพ่อพลายจะผ่านขั้นตอนทุกอย่างได้อย่างสงบนิ่งเพราะว่าดูจากการซ้อมที่ผ่านมานะคะเขานิ่งมากเชื่องมากว่าง่ายมาก คนช้างเนี่ยที่อยู่กับช้างมายาวนานเขาบอกว่าช้างเขารู้นะคะว่าเขาเห็นคนแปลกๆมามีการจับเขาซ้อมทำโน่นทำนี่เนี่ยเขารู้ว่าจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะนะคะแล้วถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาเจอมาตลอดเวลา 22 ปีเนี่ย ไอ้ที่เขาจะเจอในอีกไม่กี่วันเนี่ยมันเรียกว่าเล็กน้อยมากเลยแล้วเขากำลังจะได้กลับไปสู่ชีวิตใหม่ที่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีนะคะไอ้ที่ตอนนี้ที่ทางทุกฝ่ายก็เริ่มที่ว่าซ้อมยกเครนที่มีตัวเขาอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยนะคะซึ่งก็ได้เห็นว่าเขาก็นิ่งมากอีกเช่นกันนะคะส่วนเสียงอึกกระทึกคลุกโครมเนี่ยโดยส่วนตัวไม่ห่วงเพราะว่าขบวนแห่ทั้งหลายที่เขาไปร่วมมาตลอด 22 ปีเนี่ยมันก็เสียงดังมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะอาจจะห่วงบ้างตอนเครื่องบิน take off แล้วก็ landing แต่อันนี้เนี่ยก็เชื่อ ในศักยภาพของตัวศักดิ์สุรินทร์นะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการดูกรงของเขาทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันที่จะปรับ กรงเนี่ยให้ เอื้อต่อศักดิ์สุรินทร์ในการเดินทางมากที่สุดนะคะจะมีไอ้ส่วนที่ประกบตัวเขาด้านข้างไม่ ให้ตัวแกว่งมี คานทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะแล้วคานตรงส่วนที่จะช้อนคางเขาก็จะมีผ้ามาหุ้มไม่ให้เขากระแทกเจ็บนะคะแล้วก็มีระบบระบายของเสีย นะคะที่เขาอาจจะระบายในช่วงที่อยู่บนเครื่องบินหรือช่วงที่เดินทางจาก สวนสัตว์ไปสนามบินอะไรต่างๆอะค่ะก็เชื่อมั่นนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยทุกฝ่ายนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันจนทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยต้องสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะคะตั้งแต่ทางท่านทูตสถานเจ้าหน้าที่สถานทูตนะคะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาตินะคะทางทีมคุณหมอที่ออปนะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือตัวศักดิ์สุรินทร์เองที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจให้ศักดิ์สุรินทร์อย่างมากรอคอยพวกพลายกลับบ้านกันทุกคนเลยอะค่ะ
ทีนี้หนึ่งในเจตนา
นี่ไม่ใช่วัน
เขามาดู
หลังซ้ายขวา
โอเค
ตรงล็อกหน้าเนี่ยจะ ยึดสายตัว ข้างหลังเนี่ยจะใช้เชือกมัดเพื่อให้น้องเพื่อให้ขยับแค่นิดหน่อย
โอเคแล้วนี่จะเป็นพื้นจริงๆเลยแล้ว
นี่คือจริงครับคือจริงเพราะว่า
ท่านทูตเพิ่งเอามาปูฮะเป็นพื้นยาง
ซึ่งเขาจะไม่เจ็บเท้า
ใช่ครับ
กันลื่น
เดี๋ยวตรงเนี้ยจะเสริมคานบิดลำตัวนะคุณหมอนะบิดลำตัวเพื่อให้ขยับได้ไม่เยอะ
อุ้มเอาไว้
แผล
เดี๋ยวหมอไปดูแล้วกันอะไร
สกินข้างนอกอะไร
อันนี้มันลึกอ่ะเดี๋ยวอันนี้กลับไปก็ต้องวิเคราะห์กันก่อน
ครับ
ถูกไหมคะ
ต้องวิเคราะห์ต้องดูทุกอย่างว่า
บอกว่ามาถึงลำปางขอให้เอาโซ่ออกเป็นอย่างแรกเลยประมาณนี้ ขาซ้ายลากนะคะ น้องงอขาซ้ายไม่ได้ แต่แผลตรงนั้นยุบไปเยอะนะ หมอแผล เมื่อก่อนมันใหญ่กว่านี้มาก ก็ได้คุณหมอคุณหมอ อะไรนะ ได้ค่ะพี่ อย่าชี้ให้พี่ดูบ่อยรู้แล้วมันจะกลับแล้วอย่าทำพี่ยิ่ง นั่งอยู่ไม่เอา มองในมิติที่ดีว่าจะกลับเมืองไทยแล้ว รักมากนะลูก รักหนูมากลูก กลับบ้านเรากัน เสียงโซ่นี่ก็อึกกระทึกแล้วนะ
เขาว่าไอ้นั่นไม่ช่วยเอาคอมตัว
โดนมาขนาดนี้หนูยังว่าง่ายขนาดนี้เลยลูกเอ้ย อดทนหน่อย